ตัวละครซัวตัวนี้ก็เป็นนักสู้ MMA ระดับท็อปเลยนะครับ skill ของเขาก็คือ Berserk นะครับถ้าเรากดใช้งานนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นแล้วก็มีการลดอัตราการดีดนะครับแรงดีดของปืนนะครับเวลาเรายิงตอนที่เราแบบสมมติว่าโอเคครับผมกลับสวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม Garena Free Fire นะครับทุกคนก็ คลิปนี้นะครับผมเราจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับของเกม Free Fire แล้วก็จะมา สอนวิธีการรับตัวละครนะครับเป็นตัวละครใหม่ทั้ง2ตัว3ตัวเลยนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวละครทั้ง1 2 3 ตัวนี้ที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวอะไรบ้างนะครับไปเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเนาะกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับทรชนคนปล้นครั้งที่1เจาะเซฟล่ากล่องสุดไฮ เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับเป็นกล่องสุ่มนะครับกล่องสุ่มโทเค็นนะ เอาโทเค็นตัวเนี้ยแอร์บอร์ดเนี่ยนะครับก็คือเป็นกล่องสุ่มพวกนี้แหละทุกคนนะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเป็นกล่องสุ่ม กล่องทรชนนะครับกล่องสุ่มทรชนนะนี่นะครับ ก็คือถ้าเราแบบว่าสุ่มดวงดีก็จะได้กระเป๋าไปเลยนะครับถ้าดวงซวยก็ได้ไอ้นี้โทเค็นเหรียญทรชนนะครับหรือกล่องนี้นะครับถ้าดวงดีก็สุ่มได้แอร์บอร์ดไปเลยถ้าดวงไม่ดีก็ได้นี้เหรียญทรชนนะครับไอเหรียญทรชนตัวเนี้ยเอาไว้แลกอะไรได้บ้างนะครับ เหรียญทรชนตัวนี้เนี่ยก็เอามาแลกได้นะครับนี่นะครับ ไม่ใช่อันนี้เหรียญทรชนนะครับ เหรียญทรชนก็สามารถแลกตัวนี้นะครับกระเป๋าตู้เซฟได้นะครับแอร์บอร์ดได้แล้วก็ตัวนี้นะครับคู่หู skin นาคยอดนัก ปล้นนะครับ โอเคเดี๋ยวจะลองซื้อกล่องมาสุ่มดูนะ มันใช้ประมาณเท่าไหร่วะ15ใช่ไหม แต่ว่าไอบอร์ดเงินเนี่ยผมไม่รู้นะว่ามันใช้เท่าไหร่นะครับแล้วก็กระเป๋าตัวนี้นะเพราะว่าผมสุ่มได้นะครับ โอเคเดี๋ยวจะลองสุ่มกล่องตัวนี้แล้วก็เอามาแลกดูนะครับ สุ่มเลย โอเคน่าจะได้แล้วนะครับ โอเคแลกเลยนะครับ skin สัตว์เลี้ยงนาคน้อยนักปล้นนะครับแลกเลย ประมาณนี้นะครับก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับ skin นะครับสัตว์เลี้ยงนาคยอดนักปล้นนะครับใครที่ยังไม่ได้สุ่มก็อย่าลืมมาสุ่มด้วยนะครับเป็นกล่องสุ่มมูลค่า30เพชรนะครับ สุ่มดวงดีก็ได้กระเป๋าไปเลยนะดวงซวยก็ได้โทเค็นนะครับหรือดวงดีก็ได้แอร์บอร์ดนะครับดวงซวยก็ได้โทเค็นนะครับ กิจกรรมใหม่นะครับเปิดขายผู้รอดชีวิตหรือว่าตัวละครคาเพล่านะครับขายยกเซตเลยนะทั้งตัวละครแฟชั่นแล้วก็ชิ้นส่วนความทรงจำนะครับแล้วก็การ์ดตัวละครเลเวล4นะครับ มูลค่า 1,199 เพชรนะครับจากราคาปกติ 1,499 นะก็เปิดขายในราคา 1,199 เพชรนะครับลด 20% ไปเลยนะฮะถ้าเกิดใครซื้อตอนนี้ก็ลดทันที 20% นะครับ แล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับเป็น K-pop Strand Drum นะครับเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนอาวุธประจำตัวของคาเพล่านะครับตัวนี้ก็เปิดขายตลอดไปเลยนะครับไม่มีการปิดนะ stat ก็เป็นอัตราการยิง2ระยะ-1ความเร็ว reload +1นะครับใครที่ยังไม่ได้สุ่มก็อย่าลืมมาสุ่มด้วยนะครับ ก็ตัวแรกนะครับผมจะเป็นตัวนี้นะครับตัวละครใหม่ล่าสุดเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะจะเป็นตัวนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับมีชื่อว่าเจลนะครับตัวละครตัวนี้เลยนะครับซึ่งไอตัวละครตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นเจลเจ้าหน้าที่หน่วยรบพิเศษ มากฝีมือนะครับก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยนะครับ วิธีการได้รับนะครับผมนะก็อย่างที่ทีมงานเขาบอกไปนะครับกดเข้าไปตรงนี้นะเขาจะบอกว่าไอเทมจะมาในไม่ช้านี้นะครับซึ่ง ก็ตามนั้นนะครับในไม่ช้านี้นะครับเนาะตัวละครตัวนี้ก็น่าจะเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็น่าจะเปิดขายในราคาเพชรด้วยนะครับคงจะไม่เปิดให้มันเป็นกล่องสุ่มตัวละครอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า skill ตัวนี้เนี่ยนะครับผมนะมันเป็น Raging Reload นะครับก็คือเมื่อเราสังหารศัตรูเสร็จแล้วนะครับมันจะทำการ reload กระสุนให้เองอัตโนมัตินะครับก็คือแบบว่า ยิงเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ต้อง reload อ่ะมันเติมกระสุนให้เลยสมมุติว่าเรายิงศัตรูตายปุ๊บนะครับ กระสุนเราเหลือ30ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันยิงตายปุ๊บนะครับกระสุนก็เหลือ20ใช่ไหมแล้วพอเราฆ่าศัตรูได้เนี่ยนะครับผมนะ ลูกกระสุนมันก็เพิ่มขึ้นมานะครับจาก20ก็เป็น30อะไรเงี้ยก็คือมันใส่กระสุนให้เองเลยอัตโนมัติอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นตัวละครใหม่ที่ค่อนข้างจะโกงเลยนะครับทุกคนสำหรับตัวละครเจลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตัวละครอีกตัวหนึ่งนะเป็นตัวแรกนะครับตัวละครมีชื่อว่าเจลนะครับนี่เนาะก็ทักษะก็ตามนี้นะครับ Raging Reload นะก็คือสังหารศัตรูเสร็จปุ๊บก็จะทำการใส่แม็กกระสุนให้เองอัตโนมัตินะครับก็คือไม่ต้องไปกด reload นะครับมันก็เติมกระสุนให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็ต่อมานะครับผมนะจะเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดเลยนะครับนะจะมีอยู่ด้วยกัน2ตัวละครนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะ จะมีตัวละครดาชาแล้วก็ตัวละครสวอลนะครับทุกคนนะจะมี3ตัวนี้นะจะมี2ตัวนี้นะครับก็ตัวแรกที่เราให้ดูไปคือเจลใช่ไหมที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์อันนั้นนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ ไทยของเรานะครับมีแล้วนะแล้วก็ณปัจจุบันนี้นะครับที่เซิร์ฟเวอร์ beta หรือเซิร์ฟเวอร์ advance นะครับมีตัวละครที่ชื่อว่าดาชาแล้วก็สวอลนะครับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปดูตัวละครดาชากันก่อนนะครับ
Who do you need to prank?
ตัวละครดาชาตัวนี้นะครับเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดของเกม Garena Free Fire เลยนะครับก็มาแล้วนะครับผมนะตอนนี้นะครับนะ skill ตัวละครของดาชานะครับผมมีชื่อว่าดาชาสาวใจกล้าขี้เล่นนะครับ skill ของเธอนะครับมีชื่อว่า Party Skill นะครับเป็น skill ติดตัวนะจะทำการลดอัตราแรงดีดระหว่างการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ลดอัตราการแรงดีดโดยรวมลง 5% แล้วก็ลด damage ที่ตกจากที่สูง 45% และยังเพิ่มความเร็วจากการฟื้นตัวเมื่อตกจากที่สูง 55% ครับซึ่งเรียกได้ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่โคตรจะโคตรโกงเลยนะครับทุกคนครับก็สรุปง่ายๆเลยตัวละครดาชาตัวนี้นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ 1. เมื่อเราวิ่งยิงศัตรูนะครับมันจะลดแรงดีดลงนะครับและ 2. อัตราแรงดีดเนี่ยนะครับทั้งหมดทุกปืนที่เรายิงนะครับมันจะลดลง 5% และยังสามารถลด damage ที่ตกจากที่สูงได้ถึง 45% และเพิ่มความเร็วจากการฟื้นตัวเมื่อตกจากที่สูงนะครับก็คือสรุปง่ายๆเมื่อเรานะครับผมนะตกจากที่สูงนะครับมันจะฟื้นตัวเร็วขึ้นนะครับก็คือแบบ ยังไงอะแบบเวลาตกจากที่สูงใช่ไหมทุกคนมันก็จะแบบว่าติด emotion หรือว่าติดท่าทางตอนกระโดดลงใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้นี่ก็คือมันจะเพิ่มความเร็วสมมติว่าเราตกลงปุ๊บมันก็จะลุกแบบไวขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะครับนะก็แบบว่าติดปัญหาแบบเวลาใครโดดลงมาปุ๊บแล้วเนี่ยมันจะชอบแบบมีท่า act art อะไรสักอย่างหนึ่งอะแบบว่าโดดลงมาจากที่สูงปุ๊บเราก็ต้องแบบย่อตัวแล้วก็ยืนขึ้นอะไรเงี้ยไอตัวดาชาตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็จะแบบว่าลุกขึ้นเร็วขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะมันก็จะค่อนข้างที่จะโกงเลยนะครับนะสำหรับตัวละครดาชานะครับ แล้วก็มีการลดอัตราการดีดนะครับแรงดีดของปืนนะครับเวลาเรายิงตอนที่เราแบบสมมติว่าเดินยิงอะไรเงี้ยเดินยิงมันก็จะลดแรงดีดนะครับแล้วก็ลดแรงดีดปืนโดยรวมลง 5% นะครับเอาง่ายๆเลยตัวนี้คือเป็นตัวที่ค่อนข้างจะโกงนะครับตามนั้นแหละนะครับมันทั้งลดแรงดีดทั้งเพิ่มความเร็วนะครับที่ตกจากที่สูงแล้วก็ลด damage อะไรประมาณนี้นะครับที่ตกจากที่สูงเนาะ โคตรโกงครับ สำหรับวิธีการได้รับตัวละครตัวนี้นะครับก็คาดว่าน่าจะมาใน d t แท็นะ <laughs> นั่นแหละน่าจะมาใน d t แท็นะครับนะโกงขนาดนี้คงไม่อยู่ในที่ร้านค้าเซิร์ฟเวอร์ไทยหรอกนะครับ น่าจะอยู่ใน d t แท็นะครับสำหรับวิธีการได้รับตัวละครดาชาตัวนี้นะฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปดูตัวละครใหม่ตัวหนึ่งกันนะครับตัวละครตัวนี้ก็มีชื่อว่า อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ตัวที่มีหนวดเมื่อกี้ที่พี่ให้ดูนะครับสวอนะ
I'm a survivor.
ตัวละครสวอตัวนี้ก็เป็นนักสู้ MMA ระดับ top เลยนะครับ skill ของเขาก็คือ Berserk นะครับถ้าเรากดใช้งานนะครับตัวนี้เนี่ยเป็น skill ประเภทกดใช้งานนะครับถ้าไม่กดใช้งาน skill ก็จะไม่ทำงานนะครับนะ skill นี้เป็นกดใช้งานนะครับจะใช้เลือด 40 หน่วยฟื้นฟู damage 10% เป็นระยะเวลา 5 วิ cooldown 45 วินะครับก็ง่ายๆเลย skill ตัวนี้เป็น skill แลกเลือดนะครับเมื่อเรากดใช้ skill ของ Sword นะครับนะจะทำการลดเลือดเราไปถึง 40 นะครับแล้วจะเพิ่ม damage ของ skin ปืนเอ้ยไม่ใช่แล้วจะเพิ่ม damage ของปืนนะครับเพิ่มสูงสุดขึ้นมา 10 หน่วยนะครับเป็นระยะเวลา 5 วินะครับสรุปง่ายๆตัวละคร Sword นะครับ
Release the inner berserker.
ฟังดีๆนะครับ ถ้าเรากดใช้ skill ของ Sword นะครับมันจะลดเลือดเราไป 40 หน่วยนะครับแล้วจะเพิ่มกระสุนหรือว่า damage ที่เรายิงไปเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 10 หน่วยนะครับเอาง่ายๆคือสรุปเลยปืนกระบอกหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่น AK AK นะครับผมนะที่ไม่ใส่ skin เลยนะครับมี damage 35 หน่วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่ากดใช้ skill ของไอ้เจ้าตัว Sword นะครับมันจะลดเลือดไป 40 แล้วเพิ่ม damage มา 10 จาก 35 ก็เป็น 45 แล้วคิดดูครับว่าระยะเวลา 5 วินะครับ damage 45 ยิงเข้ามันจะสักเท่าไหร่กันนะครับคิดเอาว่าโกงไม่โกงนะครับนะตัวละคร Sword นะครับเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดของ Free Fire เลยนะครับนะ สุดยอดครับโคตรโกงไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดแล้วว่าโกงและโคตรโคตรของโคตรโกงนะครับตัวละครนี้แล้วก็ตัวละครหนึ่งนะครับ ดา ชา
You need to pray.
นะครับ โกงมากๆนะครับ แล้วก็เจล นะครับ
I never miss a fight.
โกงพอสมควรนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับให้ดูพอหอมปากหอมคอนะครับไว้เจอกันใหม่อีกทีหนึ่งคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผมนะทุกคนเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่าที่เซิร์ฟเวอร์ Advanced เนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวขอตัวไปศึกษาเพิ่มเติมก่อนแล้วกันนะครับนะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะรีวิวคร่าวๆเดี๋ยวโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอไปศึกษาเพิ่มเติมก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย